ไปได้นี่
ใส่ดูสิมองดูข้างหลังมันมีมีแสงไฟไหม มีไหม
ไม่เห็น
ไม่เห็น
แต่มันก็ถ่ายอ่ะ แต่มันก็ถ่ายอยู่นะ
เออ
แสงไฟอะไรเยอะ
แสงไอไอไอเขาเรียกแฟลชมันนะ
มันไม่มีเพราะกงไม่ได้เปิด ถ้ามันเปิดมันจะมี
นี่ลองถ่ายแบบนี้ดู ต้องไปใส่แว่นแล้วก็ ไปดูถึงจะรู้